เจ้านี้อร่อย
เอาเลยจิ้มไปเลยจิ้มไปเลยจิ้มเลยน้องกินเลย
เจ้านี้อร่อยกินร้อนๆอร่อย
ตักเลยไม่ต้องซีเรียส
แต่ว่าเมื่อกี้แม่อร่อยใช่ไหม
มันเวลาย่างมันไม่เหมือนกัน
เห็นไหมของบอกว่า
ย่าง ปลาหมึกนี่ย่าง10 ทีกินอร่อย10 อย่าง
เออ
ไม่เหมือนอย่างอื่นย่าง
โทษค่ะเสียมารยาทนิดนึง ปลาหมึกกุ้ง
มันต้องนิ่มและเนื้อหวานด้วย
ซี่โครงหมู
เอาหมึกน้ำเขาอยู่นะปะ
แดงอ่ะ
อืม
เอาไปไหนอ่ะ
ฮะ
ถ่ายให้พี่เหมียวดู
รถติด
โทรหาพี่เหมียว
บรรยากาศดีวิวหลักล้านจ้าวิวหลักล้าน
อย่าไปโทร พี่แมวไปนู่นพี่แมว
อ่ะไปวันนี้เลยเหรอ
ไปงานเขานี่เออ
ใช่พี่เหมียวไปอบรม น่าจะอบรมน่าจะกลับพรุ่งนี้ เมื่อเช้าแม่ตื่นมาถามแล้วนึกว่าถ้าไปเป็นอาทิตย์อะแม่ก็จะไปส่ง
อ๋อ
ค่อยเอารถกลับมา
กลับมาตากฝนเหมือนเดิม
ก็ยังดีกว่าอยู่ที่นู่นแหละเป็นอาทิตย์อะ
มันคิโก้
ตากฝนเหมือนเดิม
อันนี้ปลาเผานะคะ นี่มีกุ้งมีทุกอย่างมีปลาหมึกมีทอดมัน วิวหลักล้านจ้ะ บรรยากาศหน้าบ้าน
หายใจ
ฝนตกปรอยๆ บรรยากาศยามเย็นนะจ๊ะ
เดี๋ยวมาเลย
เดี๋ยวไปตู้ร้านนะ
ว่า ไปใครอะ
ไปกับที่ทำงาน
เจอพี่เหมียว
ขับรถไปเองอะ
ไม่ไปจอดไว้ที่สำนักงานแล้วก็ไปรถตู้ ไงคะ เอารถไว้ที่ซูนเลย ตอนแรกกันเอ็มกล่าวว่าถ้าไปอาทิตย์นึงงั้นจะไปต้องมาเช้า ต้องคอยรถลบมานี้ไงแต่บังเอิญไป2 วันไม่เป็นไร
อืม เพราะว่าต้องระวัง
ใช่ลิง
ลิง
คือถ้าอยู่2 วันแล้วยังโอเคใช่ไหมแต่ถ้าเป็นอาทิตย์คือเอากลับมานี้ ก็พูดแล้วว่าถ้าสมมติว่าไปประชุมที่ไหนเป็นอาทิตย์ก็โทรมาบอกพี่เปียรถเองค่อยขับเอาไว้ที่นี่
เยอะไม่งั้นต้องไปจอดหน้าบ้านคนอื่น
ใช่ วิวหลักล้านเลยนะคะ มาค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกันจ้า